สวัสดีโซเชียลแคม เอ่อผมหล่อไหม
หล่อมากอย่างกับณเดชน์อะ
ผม ผมหล่อไหมใคร
หล่อครับ
ใครใครบอกว่าผม ขี้เหร่มากผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อตัวเองนะ ผมก็ผม เกิดมาหล่อทำไมก็หล่อ <laughs> จริงไหม
ได้
ท่านผู้ชม แล้วก็ผมอ่ะ ขอบคุณมากที่แฟนๆ YouTube ทุกท่าน
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี
ที่ติดตามผม
ไลค์ ที่ติดตามผมผมขอบคุณมากกราบงามงาม
แล้วส่งมาให้ใครดูเนี่ย
แล้วก็ผม
ทั่วเลย
ฮะ
เมย์ก็ติดด้วย
ที่ผม
จริง อ่ะจริงลงยูทูบ
ส่งไปทั่วเลย เหรอ
ผมก็ ผมรู้สึกดีมากดีมาก
ลงไปด้วยนะเดี๋ยวเห็นเมย์เดี๋ยวเมย์
ที่ มีหน้าตาหล่อเหมือนผม ลูกครึ่ง ไทยลาว ไทยเขมร นี่
เอามันเข้า YouTube จริงเหรอ
แล้วก็ผม
จริงพี่
ฮะ
น้องผมก็ลง น้องผมอะ
ก็ดีมาก
เอาแล้วมันทำยังไงครับสมัครเขาได้ปะ
เออ
ไม่รู้มันลงลงกันสามคนอะ
แล้วก็ผม รู้สึก
คนดูแค่เท่าไหร่เองตั้งกี่ปีแล้ว
ดี ดีใจมาก ที่
ทำอะไรอะ
โลกทั้งโลกเนี้ยเป็นของผม
จะออกไปไหนอาบน้ำอะ
อืม ผมก็ รู้สึกบ้าบ้าดีห้าวห้าวอ่ะ เออบ้าบ้าห้าวห้าว
อยู่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็
ของมันขึ้นไง
ห้อง
ผม ไอชื่อ ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อแงะ
ไอ้ หนวด
แงะแงะเฮ้ยไม่ใช่
อาบเสร็จแล้วก็ทักมาเสร็จแล้วทักมา
ผม เออ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว จบแค่นี้บ๊ายบาย
เสร็จแล้วทักมา
กูไนท์เสดูไหนละ